จะเห็นได้เลยว่าตัวขอบหน้าต่างนะครับ ตัวขอบยางไม่มีเสื่อมนะครับ สภาพสวยๆเลยนะรถไม่ได้จอดตากแดด ตากลมตากหัวน็อตนะครับ ตัวแผ่นเพจนะรถคันนี้ผลิตปี 19 นะครับ ตรงตามที่แจ้งเลยนะ เลขไมล์ 62,477 กิโลเมตรนะครับ อันนี้คือไมล์แท้เลยนะ สวัสดีครับ FC โอ๊ตรถผ่อนถูกครับ วันนี้พามาดูรถเก๋งอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ผ่อนถูกราคาเบาๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Yaris 1.2 High ปี 2019.20 นะครับ เข้ามาใหม่เป็นสีแดงเลยนะ คันนี้เป็นตัวรุ่นท็อปนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ราคาประหยัดจากป้ายแดงออกห้างนะ 260,000 บาทเลยทีเดียว คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 389,000 บาท และค่างวดนะครับผ่อนอยู่ที่ 6,600 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าที่สนใจอยากได้รถเก๋งผ่อนถูกสภาพสวยๆออกห้างป้ายแดงไมล์น้อยๆผมแนะนำคันนี้เลยนะยาริสคันนี้นะครับรีบติดต่อเข้ามานะครับ 098-446-5222 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดดีกว่านะครับ ว่าคันนี้สภาพภายนอกภายในเป็นยังไง และได้ออปชันฟังก์ชันอะไรมาบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นรถในกลุ่มของ Eco Car นะเป็นรถเครื่องยนต์1,200นะครับรถสวยๆเลยคันนี้นะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับรายละเอียดตัวรถนะครับ สีแดงนะครับเหลี่ยมสันฝากระโปรงนะครับ ชัดเจนนะครับ มาพร้อมไฟหน้านะครับที่เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟเลี้ยวไฟสูงนะครับ built-in มาให้แล้วอยู่ในโคมนะมีไฟ LED นะครับ ไฟตัดหมอกคู่ล่างก็มีมาให้นะครับ ตัวกระจังด้านหน้านะครับ จะเป็นสีดำเงานะครับ piano black นะครับ ในส่วนของตัวช่องดักลมด้านล่างก็เป็นสีดำเงาเช่นกันนะครับ ด้วยความที่เป็นตัวท็อปนะ ต้องบอกเลยว่าจัดเต็มมาเลยนะ ส่วนล้อแม็ก นะครับ คันนี้มาพร้อมล้อแม็กขอบ 15 นะครับ4รูร้อยนะครับดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังนะครับ ยางปีติด เป็นยางปีติดรถมานะ เป็นยางของดันลอป นะสำหรับคันนี้เรื่องยางเดี๋ยวดูแลให้ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ส่วนใน part ที่เป็นของตัวกระจกนะครับ คันนี้กระจกจะติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับ รอบคันนะ เป็น part เดิมตั้งแต่บานแรกเลยนะครับ นี่บานหน้าไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เป็น part เดิมจากโรงงานโตโยต้า นะ หลังคาสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีลักยิ้มนะครับ ตัวยางนะครับขอบ ประตูนะครับ ด้านบนนะครับ สภาพสวยๆ ตามนี้เลยนะ รวมถึงตัวขอบเหลี่ยมสันมุมประตูนะครับ ไม่มีบุบนะ คิ้วกันสาดติดมาให้แล้วนะครับ และคันนี้นะครับความพิเศษนะครับ ได้กระจกมองข้างเป็นสีดำนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะแต่มือจับเปิดประตูนะครับคันนี้จะเป็นโครเมียมนะครับเพราะมาพร้อมเบ้ากันรอยนะครับคันนี้ติดมาให้แล้วเรียบร้อย นะ นี่นะครับ จะเห็นได้เลยว่าตัวขอบหน้าต่างนะครับ ตัวขอบยางไม่มีเสื่อมนะครับ สภาพสวยๆเลยนะรถไม่ได้จอดตากแดด ตากลมตากฝนนะครับทำให้รถนั้นสภาพสวยแน่นอนนะครับ ส่วนภายในนะครับ ยิ่งสวยเข้าไปอีกนะครับ เป็นตกแต่งเป็นสีดำหมดเลย นะครับ นี่ดูคอนโซลนะครับ ตัวคอนโซลแอร์แบ็กนะครับ คอนโซลนี่ใหม่มากนะครับ จอทัชสกรีนนะครับ คอนโซลตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวหน้าจอของตัวระบบแอร์ระบบส่งความเย็นนะ เป็นแอร์แบบออโต้นะครับ ได้เกียร์อัตโนมัติมานะครับ เกียร์เนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ เบาะก็เป็นเบาะหนังสไตล์สปอร์ตนะครับ สีดำเดินตะเข็บสีแดงนะ ได้เบาะหนังสีดำเดินตะเข็บสีแดง แบบนี้เลยนะครับ ส่วนเสากลางนะครับ ตัวเสากลาง หัวน็อตนะครับ ตัวแผ่นเพจนะรถคันนี้ผลิตปี 19 นะครับ ตรงตามที่แจ้งเลยนะ รายละเอียดคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรายละเอียดรถเดิมๆนะครับ แล้วก็ตัวแผงประตูด้านในนะไม่ช้ำเลยสวยๆนะครับ กระจก part เดิมโรงงานนะครับ ส่วนตัวรายละเอียดของตัวขอบประตูนะครับ ตรงนี้ผมก็ให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยว่าเดิมๆเช่นกันนะครับรีบติดต่อเข้ามานะครับสำหรับคันนี้นะยาริสเป็นทรงซีดานเป็นเก๋ง4ประตูนะครับ ภายในกว้างนะครับ ภายในต้องบอกเลยว่ากว้างขวางนะครับ ภายในกว้างมาก ตัวเบาะนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะ ด้านหลังนั่งได้3ท่านนะครับ สวยจริงๆคันนี้ เพราะว่า1รถไม่น้อยนะคันนี้รถวิ่งน้อยอยู่แล้วนะครับรถเลยไม่ช้ำนะครับเนี่ยกระจกต่างๆ part เดิมโรงงานนะครับ ขอบสันประตูนะครับ รายละเอียดซุ้มล้อหลังนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นดรัมเบรกนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ กระจกบานหลังนะครับ part เดิมพร้อมระบบไล่ฝ้านะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะแล้วก็คันนี้มีกล้องมองหลังอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ มีกล้องด้านหลังให้1ตัวนะเห็นไหมเห็นกล้องไหมนะครับ มีกล้องให้ด้วยนะ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ เหลี่ยมขอบฝาท้ายนะครับ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะ พวกไฟท้ายโลโก้อะไรต่างๆ ติดอยู่ครบเลยนะ Yaris ATIV นะครับ 1.2 High นะคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ น่าใช้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 389,000 บาท ผ่อน 6,600 บาทนะครับสำหรับคันนี้สนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์ด้านล่างนะครับ อย่าช้านะ มีคันเดียวนะคันนี้มีคันเดียวนะ รถสวยมากๆนะเดี๋ยวมาดูด้านหลังเนี่ยจำทะเบียนไว้นะครับ 4080 นะครับ นี่นะครับคันนี้มีกล้องมองหลังมาให้1ตัวนะครับ มีกล้องมองหลังให้1ตัว แล้วก็ฝาท้ายนี่ค่อนข้างที่จะกว้างนะ ลึกด้วยนะครับ จุของได้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนตัวโครงสร้างตัวรถนะครับ รายละเอียดที่เห็นนี่คือรายละเอียดเดิมๆของตัวรถเขาเลยนะมาแบบนี้ออกมาจากโรงงานแบบนี้เลย แล้วก็คันนี้ยางอะไหล่ไม่ได้มีมาให้นะครับ แต่ว่าเป็นชุดซ่อมป่ายางฉุกเฉินนะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับสำหรับที่เก็บยางอะไหล่แล้วก็ตัวโครงสร้างตัวรถนะครับ ฝาท้ายนะครับ ให้ดูทุกซอกทุกมุม นะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ค เดิมๆเลย นะน่าใช้นะครับสำหรับรถอีโคคาร์นะก็ต้องบอกเลยว่าในยุคที่น้ำมันแพงนะครับรถอีโคคาร์เนี่ยจะเป็นรถที่ตอบโจทย์นะครับ อย่างคันนี้ นะครับ น้ำมันนะ รองรับได้ถึง 20 แล้วก็ประหยัดถึง 20 ถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะสำหรับยาริสนะครับทำเป็นเล่นนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับรถผ่อนถูกแถมประหยัดน้ำมันยังไงก็คุ้มนะครับ มาดูกันต่อ นี่นะครับ ภายในด้าน หลังนะครับ นี่นะครับมีพรมผ้ายางนะครับ ตัวเบาะนะครับ สภาพสวยจริงๆนะ กระจก part เดิมนะครับ กระจก part เดิมโรงงานนะ แผงประตูนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยตรงนี้เป็นหนังนะครับ เป็นหนังสีดำโดยตะเข็บแดง นะสวยๆเลย นะครับ แล้วก็ขอบสันประตู นะครับ เรียกได้ว่าไม่มีช้ำเลยนะรถคันนี้ นะสีเดิมโรงงานแน่นอนมาสภาพนี้เช็คประวัติกับศูนย์โตโยต้าได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูฝั่ง คนขับกันบ้างนะครับ รายละเอียดฝั่งคนขับนะครับ กระจกยังคงเป็น part เดิมนะครับแดชบอร์ดควบคุมระบบ central lock นะครับพับปรับไฟฟ้านะครับ กระจกเปิดปิดขึ้นลงเป็นไฟฟ้าเช่นกัน ตรงนี้จะเป็นสีดำเงา piano black นะครับ แล้วก็คอนโซลนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ มาพร้อม Push Start Engine นะคันนี้ได้ Push Start Engine นะครับ ส่วนเลขไมล์เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะ ขออนุญาตสตาร์ท นี่นะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ นี่ดูหน้าจอนะครับ นี่มีเขียนคำว่ายาริสด้วยนะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์ 62,477 กิโลเมตรนะครับ อันนี้คือไมล์แท้เลยนะ แล้วก็จอ touch screen นะครับ จอ touch screen ทำงานได้ปกตินะนี่นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดเลยนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ smart device บลูทูธวิทยุ เชื่อมต่อได้ นะครับ เชื่อมต่อได้หมดเลยนะ วิทยุนะขออนุญาตเบาเสียงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกล้องมองหลังทำงานปกตินะครับ วันนี้มีเส้นบอกระยะให้ด้วยนะ และที่สำคัญนะครับนี่มีกล้องอีกตัวหนึ่งด้วยนะอยู่ตรงนี้นี่มีกล้องหน้ารถนะครับ อยู่หลังกระจกมองหลัง นะครับ โดยรวมคันนี้น่าใช้นะครับ เป็นรถอีโคคาร์ ที่น่าใช้ราคาถูกๆผ่อนเบาๆ แล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะครับทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับลูกค้า เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ แล้วก็ตัวโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับ ว่าสภาพคันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาละครับมาดูรายละเอียดของห้องเครื่องโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับอันนี้ผมเปิดฝากระโปรงเข้ามานะครับสภาพสมบูรณ์นะครับเครื่องยนต์เบนซินนะครับ VVTiE นะครับเครื่องยนต์ 1,200 นะคันนี้เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะ23 กิโลเมตรต่อลิตรนะสำหรับคันนี้ นะครับจุดแต้ม4 Mark QC นะครับ เครื่องยนต์เดิมตัวโครงสร้าง เบ้าซุ้มโช้คเม็ดอาร์คนะครับอยู่ในสภาพเดิม นะหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยคันนี้ ตาปั๊มนี่โตโยต้า ยังอยู่เลยชัดเจนนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแผ่นปิดตัวคานด้านหน้าอยู่นะแล้วก็ตัวหม้อน้ำ นะครับ รายละเอียดของตัวหม้อน้ำ ด้านหน้านะครับ โครงสร้างคานหน้าเดิมตามซอกที่เห็นนี่คือเดิมๆนะครับเบ้าซุ้มโช้คนะครับหัวน็อต ฝากระโปรงซ้ายขวาเดิมหมดเลย นะคันนี้แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะแล้วก็พวกซีลเนี่ยเห็นไหมซีลเดิมบางมากนะครับตัวขอบนะครับตัวขอบตรงนี้นี่ อันนี้สภาพตามนี้เลยนะออกมาจากโรงงานแบบนี้เลยพวกเม็ดอาร์ครูน็อตต่างๆนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับตรงนี้ ก็น่าใช้นะครับสำหรับ Toyota Yaris 1.2 High นะครับปี 2019.20 คันนี้สีแดงนะครับแดงสดสวยมากนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 389,000 บาทนะครับผ่อน 6,600 บาทด้วยเรทดอกเบี้ยพิเศษนะครับสนใจคันนี้ต้องการปรึกษาเรื่องการออกรถโทรหาผมครับโอ๊ตรถผ่อนถูกนะครับ 098-446-5222 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับหรือจะนัดผม เข้ามาดูรถก็ได้นะครับรีบติดต่อเข้ามานะตามเบอร์ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามช่องโอ๊ตรถผ่อนถูกไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ